รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า วินเอ็นเนอร์จีโฮลดิ้ง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กับผู้กองเมธาอีกรอบนึงนะคะแต่ว่าบริเวณตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่เรียกว่าอะไรคะผู้กอง
ตรงนี้เขาเรียกว่าคอกสุนัขใช้งานนะครับ
ค่ะ
เป็นคอกที่สำหรับ สุนัขที่ยังใช้งานอยู่นะครับ
ก็คือยังมีหน้าที่ปฏิบัติอยู่ใช่ไหมคะคือมีหน้าที่ปฏิบัติหรือว่าฝึกเพื่อจะไปปฏิบัติ
ก็คือ ใช่ครับ ก็จะมีอยู่สองกรณีนะครับ
ค่ะ
ก็คือกรณีแรกก็คือจะเป็นสุนัขใหม่ที่จบจากโรงเรียนสุนัขทหารมา
ค่ะ
กรณีที่สองก็คือสุนัขที่ทำงานอยู่ตามชายแดนอะไรอยู่แล้วแต่สับเปลี่ยนเพื่อมา ฝึกทบทวนหรือฟื้นฟูครับ
ค่ะ ก็แล้วตรงนี้นี่มีหน้าที่อะไรบ้างคะพี่
สุนัขที่ใช้งานทางทหารนะครับของเราที่ใช้ในปัจจุบันจะมีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แรกก็คือเยอรมันเชฟเพิร์ดนะครับหรือที่เราเรียกว่าอาร์เซเชียนนะครับสายพันธุ์ที่สองก็จะเป็นลาบราดอร์รีทรีเวอร์ครับสายพันธุ์ที่สามก็จะเป็นโดเบอร์แมนพินเชอร์และสายพันธุ์สุดท้ายก็จะเป็นรอตไวเลอร์ซึ่งในสี่สายพันธุ์นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสามารถนำไปปฏิบัติงานได้ อยู่เจ็ดหน้าที่แต่ละหน้าที่ก็จะแบ่งเป็นประเภทเป็นสามประเภทนะครับประเภทแรกก็คือสุนัขยุทธวิธี
ค่ะ
ครับสุนัขยุทธวิธีก็จะประกอบไปด้วยสุนัข ลาดตระเวนซึ่งสนับสนุนหน่วยทหารในการ เดินลาดตระเวนอะไรต่างๆนะครับประเภทที่สองก็จะเป็นสุนัขสะกดรอยก็ใช้สำหรับสนับสนุน เจ้าหน้าที่แกะรอยนะครับเมื่อติดตามหาผู้ต้องสงสัยแล้วร่องรอยหายไปก็จะใช้สุนัขของเราในการ ค้นหาร่องรอยหรือค้นหาทิศทางที่ฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ
เคลื่อนที่ไปครับส่วนสุนัขหน้าที่ที่สามนะครับจะเป็นสุนัขหน้าที่ตรวจค้นทุ่นระเบิดและอุโมงค์ใช้สำหรับ ตรวจค้นหาทุ่นระเบิดกับระเบิดที่ฝังอยู่บนผิวดินส่วนอีกหน้าที่หนึ่งนะครับก็จะแบ่งเป็นประเภทสุนัขรักษาความปลอดภัยนะครับก็จะประกอบไปด้วยหน้าที่สุนัขยามและสุนัขยามสายตรวจนะครับสุนัขหน้าที่นี้มีไว้เพื่อ รักษาความปลอดภัยที่ตั้งทางทหารนะครับแล้วก็ที่ตั้ง สำคัญสำคัญเช่นคลังน้ำมันคลังอาวุธอะไรต่างๆนะครับเพื่อ แจ้งเตือนฝ่ายตรงข้ามที่จะเข้ามากระทำกับฝ่ายเรานะครับ
อ๋อค่ะ
ประเภทสุดท้ายก็จะเป็นสุนัขหน้าที่พิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยสุนัขหน้าที่ตรวจค้นวัตถุระเบิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับตรวจค้นวัตถุระเบิดที่ซุกซ่อนมากับยานพาหนะซุกซ่อนอยู่ในอาคารสถานที่ต่างๆนะครับส่วนสุนัขหน้าที่สุดท้ายก็จะเป็นสุนัขตรวจค้นยาเสพติดครับสามารถ
อืมค่ะ
ค้นหายาบ้า ฝิ่นกัญชาเฮโรอีนยาไอซ์อะไรต่างๆได้นะครับที่ซุกซ่อนมาในกระเป๋ามาในรถหรือแม้กระทั่งมาในตัวของบุคคลเองด้วย
ก็คือเจอหมดเลยซ่อนอยู่ตรงไหนก็เจอหมด
ใช่ครับ
อย่างนี้คือแต่ละพันธุ์เนี่ยมีจุดเด่นในการทำงานของเขาไหมคะ หรือว่าทั้งสี่สายพันธุ์สามารถฝึกได้เหมือนกันหมดเลยและทำภารกิจทุกอย่างได้เหมือนกันหมดเลย
แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะ
อย่างเยอรมันเชฟเพิร์ดหรืออาร์เซเชียนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะค่อนข้างที่จะทำงานได้แทบจะทุกหน้าที่ทั้งเจ็ดหน้าที่ที่ว่ามานะครับลาบราดอร์นะครับรีทรีเวอร์เขาจะมีนิสัยค่อนข้างขี้เล่นชอบค้นหาเราก็นำไปใช้ในหน้าที่ของการตรวจวัตถุระเบิดการตรวจยาเสพติดนะครับอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันก็คือ โดเบอร์แมนพินเชอร์กับรอตไวเลอร์ในลักษณะของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรง
ค่ะ
นะครับเราก็เลยนำไปฝึกในส่วนของการรักษาความปลอดภัย
อืม รักษาความปลอดภัยนี่หมายถึงว่ายังไงอะคะ
นำไป เข้าเวรยามตามจุด ดูแลอาคารสถานที่ ดูแลคลังน้ำมันดูแลคลังอาวุธนะครับเมื่อมีผู้ต้องสงสัยหรือมีฝ่ายตรงข้ามที่จะเข้ามาในพื้นที่ที่เราห่วงห้ามเขาก็จะแจ้งเตือนครับ
แจ้งเตือนเขาคือเห่าหรือ
โดยการ ออกอาการกระวนกระวายต้องการที่จะวิ่งไป
ต้องการจะปฏิบัติหน้าที่ต้องการจะไปทำอะไร
ไป ใช่ใช่
take action สักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
และอย่างนี้คือในนี้คือเราฝึกยังไงคะฝึกทุกวันไหมคะพวกนี้
ในส่วนของคอกสุนัขใช้งานนะครับเราก็จะมีเรียกว่าระเบียบปฏิบัติประจำวันนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับก็จะมีการนำสุนัขออกมารีแลกซ์ขับถ่ายนะครับหลังจากนั้นก็จะนำมาออกกำลังกายครับโดยการวิ่งพร้อมกับผู้บังคับสุนัขนะครับ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของการฝึกทบทวนท่าเบื้องต้นนะครับเพื่อฟังคำสั่งเบื้องต้นอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นช่วงสายๆก็จะ แยกฝึกในแต่ละหน้าที่เจ็ดหน้าที่ที่ผมบอกไป
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วนี่คือทหารที่ยืนอยู่แต่ละกรงนี่คือเป็นทหารที่เป็นเหมือนเป็น
ครับ
buddy กับสุนัขที่อยู่ในกรงใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือ สุนัขใช้งานนะครับ ในแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีคู่หูนะครับเรียกว่าผู้บังคับสุนัขของเขาแต่ละตัวก็จะมีจับคู่บัดดี้กันไปนะครับก็ทำงานที่ไหนไปที่ไหนก็จะไปด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววิธีเลือก buddy ให้ตรงกับหมานี่คือเรื่องไงหรือว่า
มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ การ ส่งคนของเราเนี่ยไปเข้าโรงเรียนสุนัขทหารนะครับแล้วในห้วงนั้นเขาจะมีการจับคู่กันนะครับก็คนของเราก็จะไป
ค่ะ อืม
เดินดูสุนัขแต่ละตัวถ้าเขาถูกชะตากันถูกใจกันก็เขาก็จะจับจูงสุนัขตัวนั้นไปเข้ารับการฝึกในหลักสูตรของเขา
ค่ะ อืมแล้วก็เริ่มจากจุดนั้นแล้วก็ฝึกจนมามาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะแล้วก็ดูแลกันไปจนกว่าจะเกษียณ
ครับ ใช่ครับ
แล้วพอเกษียณปุ๊บก็ไปอยู่ที่ข้อเกษียณ
ใช่ครับ
แล้วก็ทหารก็ไปเลือกสุนัขตัวใหม่อย่างนี้เหรอคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อก็เป็นรูทีนแบบนี้นะคะค่ะงั้นตอนนี้นะคะป่านรบกวนผู้กองเมธานะคะช่วยพาป่านเข้าไปชมข้างในได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ